สวัสดีเพื่อนชาว Facebook แล้วก็ Socialcam กันนะครับ ก็มีหลายคนถามว่า ครีมใช้ยังไง แล้วก็ใช้ปริมาณเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวเป้จะ มาทาให้ดูนะครับว่าใช้เท่าไหร่ยังไงนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เริ่มจากนี่การทาเซรั่มก่อนนะครับ ก็ เซรั่มมานี่ครับ ประมาณแค่นี้นะครับ หยดเล็กๆนะครับ ก็ ทาให้ทั่วหน้านะครับ พอทาให้ทั่วหน้าเสร็จนะครับ เราก็จะใช้ครีมบำรุงนะครับ นี่นะครับ ก็ ครีมบำรุงครับนี่บามันเชเต้นะครับ ก็ คือผมไม่ต้องทาเยอะก็ได้นะครับ แต่ผมทาแบบ ประมาณแค่นี้นะครับ แล้วก็ ถูทั่วหน้า
นี่คือสายลมหวานของซีซีชาไม่ลง นายหญิงต้องขอโทษ เดี๋ยวข้าจะขอเรียกเจ้าท่าน
เนี่ยครับ ก็พอทาทั่วหน้าแล้วนะครับ ก็
ถึงข้าจะวางยา แต่ไม่เคยคิดร้ายแม้แต่
วันนี้มาไม่ใส่เสื้อผ้านะครับ
เพียงจะลำบากท่าน
ก็ ใส่ทีเดียว
เมื่อท่านใช้ยาสมุน
หลังจากนั้นนะครับ ก็มีเป็น
ขอเข้ามาท่านจะเป็นประธาน
กันแดดนะครับ กันแดดจะอยู่นี้ เวลาใช้ก็หมุนหัวขึ้นนะครับนี่กันแดดของเชลิเต้ SPF 60 PA บวกๆนะครับ เป็นกันแดดผสมซิลิโคนไม่ทำให้หน้ามีสิวอุดตันนะครับ ก็ดีมากนะครับ แล้วก็บีบ สองหยดก็แค่นี้ก็พอนะครับ แล้วก็ วอร์มมันก่อนนะครับ แล้วก็ตึ๊ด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 
คนที่เป็นพยานได้ ตอนนี้จะขอเข้ามาต่อท่านก่อน แล้วค่อยขอความช่วยเหลือด้วยความเคารพอีกที
นี่แหละครับ เท่านี้แหละครับ ก็ผลิตภัณฑ์ของเชลิเต้ก็จะทำให้หน้าคุณใสได้นะครับ ก็ยังไงก็ ลองทาดูกันนะครับ ก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะครับ กันแดดก็ถือว่าโอเคมากเลย โอเค แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
แล้วเราร่วมแรงร่วมใจ
ก็ลืมไปใครสนใจนะครับ
งานใหญ่
ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ทาง Facebook นะครับ ทาง Socialcam แล้วก็ทาง Line ID นะครับ PEPERCUT นะครับ ก็ลองแอดสอบถามได้ โอเคแล้วยังไงเจอกันครับ สวัสดีครับ